เคยได้ยินคำพูดของคุณชาลีมังเกอร์ไหมคะ ที่ว่า
อืม
เอ่อเขาไม่เคยเจอคนฉลาดคนไหนที่ไม่ใช่หนอนหนังสือเลยคำพูดนี้ล่ะค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจให้แอนโทนีวีซิโนเขาทำวิดีโอ YouTube ขึ้นมา
อ๋อ วิดีโอที่เขากลั่นหนังสือ สิบหก เล่ม จาก หกร้อยสิบสาม เล่มที่อ่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่า สิบหก เล่มเนี้ยคือส่วนสำคัญเลยนะ ที่ช่วยสร้างธุรกิจร้อยล้านเหรียญของเขาขึ้นมา
โห ไม่ธรรมดาเลยครับ
ในวิดีโอนั้นนะคะเขาแบ่งหนังสือเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ ที่มีผลกับความสำเร็จคือ ทัศนคติ สุขภาพ ความมั่งคั่ง แล้วก็ทักษะ
ครับ mindset health wealth skills
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกัน สกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญมาคุยกันเป็นเหมือนทางลัดให้ได้ข้อมูลไปลองปรับใช้กันดูนะคะ
ดีเลยครับ เริ่มกันที่ตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มที่ขอบเขตแรกเลยค่ะ ทัศนคติหรือ mindset เล่มแรกที่น่าสนใจมากคือ The Four Agreements ของ Don Miguel Ruiz
อือหือ เล่มคลาสสิกเลย
เสนอ สี่ ข้อตกลงง่ายๆ แต่บอกว่าทรงพลังมาก คือใช้คำพูดให้ดีงาม ไม่ถือสาเรื่องส่วนตัว อย่าด่วนสรุป แล้วก็ทำดีที่สุดเสมอ
เอ่อที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ ข้อแรกนะครับ ใช้คำพูดให้ดีงามเนี่ยไม่ใช่แค่กับคนอื่นนะ แต่ที่สำคัญมากๆ คือคำสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเอง
อ๋อ หมายถึงยังไงคะ
คือเวลาเราผิดสัญญาผิดคำพูดกับตัวเองบ่อยๆ มันจะกระทบเอ่อความนับถือตัวเองโดยตรงเลย หรือก็คือชื่อเสียงที่เรามีต่อตัวเองนั่นแหละครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันบั่นทอนความมั่นใจเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งสำคัญมากในการทำธุรกิจ
แล้วก็มีอีกเล่มที่ดังมากเรื่อง mindset คือ mindset ของ Carol Dweck
ครับ growth mindset กับ fixed mindset
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญคือคำว่ายัง แค่เปลี่ยนความคิดจากฉันไม่เก่งเรื่องนี้ เป็นฉันยังไม่เก่งเรื่องนี้ มันก็เปิดโอกาสให้เราพัฒนาได้แล้ว
จริงครับ แต่ในชีวิตจริงการรักษา growth mindset ตลอดเวลาเนี่ยเอ่อโดยเฉพาะตอนเจอปัญหาหนักๆ ก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ
อืม จริงค่ะ มันต้องฝึกฝนกันไป
แต่การมีกรอบคิดที่เชื่อว่าพัฒนาได้นี่แหละครับ เป็นฐานสำคัญเลยที่จะไปต่อเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ ซึ่งเป็นขอบเขตที่ สอง
ค่ะ เรื่องสุขภาพหรือ health หนังสือเด่นก็คือ Outlive ของ Peter Attia
เล่มนี้ดีมากครับ เปลี่ยนมุมมองเรื่องอายุยืนไปเลย
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้เน้นแค่ life span ว่าอยู่นานแค่ไหน แต่อืม เน้น health span มากกว่า
คือช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ มีสุขภาพดีทำอะไรอะไรที่อยากทำได้
ถูกต้องค่ะ แล้วหนังสือให้กรอบคิดที่แบบครอบคลุมมาก ทั้งออกกำลังกายการนอน โภชนาการสุขภาพจิต ความสัมพันธ์
ครับ คือเริ่มดูแลตั้งแต่ตอนนี้เพื่อผลลัพธ์ระยะยาว ให้เรามีพลัง มีสมองที่ยังทำงานได้ดีไปนาน
เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตจริง ๆ นะคะ พอมี mindset ที่ดี สุขภาพแข็งแรงแล้ว ก็มาถึงเรื่องที่ สาม ความมั่งคั่งหรือ wealth
ๆ ครับ เริ่มจากวิธีคิดเรื่องเงินก่อนเลย Psychology of Money ของ Morgan Housel มีประโยคเด็ด
ที่ว่าการออมคือช่องว่างระหว่างอัตราและรายได้ของคุณ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คมมาก ชวนให้คิดเรื่องการควบคุมความอยากได้อยากมีจริง
แล้วก็มี I will teach you to be rich ของ Ramit Sethi ที่เน้นลงมือทำ
ๆ อืม เล่มนี้ชื่ออาจจะดูแรงๆหน่อย แต่เนื้อหาเน้นปฏิบัติจริง การจัดการเงินอัตโนมัติให้เริ่มสร้างความมั่งคั่งได้จริง
ไม่ใช่แค่คิดวนไปวนมาเนาะ
ๆ ครับผม
อีกมุมมองหนึ่งมาจากมหาเศรษฐีตัวจริง ฟิลิกซ์ เดนนิส ผู้ก่อตั้ง Maxim ใน How to Get Rich
อ๋อ คนนี้เขียนสนุกครับ แต่ก็มีข้อคิดดีๆ เยอะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าใครที่ไม่ยุ่งกับการเรียนรู้ก็กำลังยุ่งกับการตาย คือเน้นความอยากรู้อยากเห็นมาก
ซึ่งมันนำไปสู่ความมั่งคั่งได้จริง ๆ นะครับ ความสงสัยใคร่รู้เนี่ย
ๆ นอกจากการหาเงินแล้ว การรักษาเงินก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
แน่นอนครับ ความเข้าใจเศรษฐศาสตร์พื้นฐาน อย่าง Economics in One Lesson หรือเรื่องภาษีจาก Tax Free Wealth ก็จำเป็นมาก
เพื่อให้ความมั่งคั่งมันยั่งยืนจริง ๆ เนาะ
ครับผม
ซึ่งการจัดการเงินหรือการสร้างธุรกิจเนี่ย มันต้องอาศัยทักษะค่ะนำมาสู่ขอบเขตสุดท้ายคือ skills
ครับ จริง ๆ การอ่านอาจไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดเสมอไปในการเรียนรู้ทักษะบางอย่าง ที่ต้องลงมือทำเยอะ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีประโยชน์มากสำหรับ สาม เสาหลักของธุรกิจ คือการปฏิบัติการ การตลาดแล้วก็การเงิน ที่เราคุยกันไปบ้างแล้ว
ๆ ครับ มาดูด้าน Operations หรือการปฏิบัติการก่อน มีเล่มไหนน่าสนใจบ้างครับ
มี Tractions ของ Gino Wickman ค่ะ ที่เสนอ อี โอ เอส หรือ Entrepreneurial Operating System
อ๋อ ระบบปฏิบัติการสำหรับธุรกิจ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนกรอบการทำงานสำเร็จรูปเลย ช่วยจัดระเบียบธุรกิจตั้งแต่เป้าหมาย จัดการคน ประชุมยังไงให้ work
ช่วยให้ธุรกิจเดินหน้าอย่างเป็นระบบขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็มี The Goal ของ Eliyahu Goldratt
เล่มนี้ใช้ทฤษฎีข้อจำกัด หรือ Theory of Constraints
ครับ คือให้หาคอขวดจุดที่มันติดขัดที่สุดในกระบวนการ
แล้วก็ไประดมแก้ไขตรงนั้นก่อน เพื่อให้ทั้งระบบมันไหลลื่นขึ้น
เป็นวิธีคิดที่ทรงพลังมากครับ ใช้ได้กับหลายเรื่องเลย
ทีนี้มาดูด้านการตลาดหรือ Marketing บ้าง ยุคนี้ก็ต้องหนังสือของ Alex Hormozi เลยค่ะ
one hundred million offers one hundred million leads ใช่ไหมครับ
ของเดวิดโอกิลวีตำนานวงการโฆษณา
อืม เน้นเรื่อง copywriting การเขียนโน้มน้าวใจ
ใช่ค่ะ การใช้คำพูดเพื่อขับเคลื่อนการตัดสินใจ อันนี้เป็นทักษะที่แบบมีค่ามหาศาลจริง ๆ ไม่ว่ายุคไหน
จริงครับ การผสมผสานทักษะเหล่านี้เข้าด้วยกัน ทั้งจัดการภายในดี การตลาดคม ความเข้าใจการเงิน เนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย
สรุปแล้วนะคะ เราก็ได้เจาะลึกแนวคิดสำคัญสำคัญจากหนังสือเด่นๆ ใน สี่ ด้าน ทั้งทัศนคติ สุขภาพ ความมั่งคั่ง และทักษะ ซึ่งมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
แต่จุดสำคัญที่สุดที่ต้องย้ำเสมอก็คือเออความรู้จากหนังสืออย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องนำไปปรับใช้ ต้องลงมือทำหรือที่เรียกว่า apply knowledge นะครับ ถึงจะเห็นผลจริง
คือถ้าการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มันคือหนทางสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งอย่างที่คุณฟิลิกซ์เดนิสว่าไว้มีทักษะหรือความรู้อะไร ที่เราสามารถเริ่มเรียนรู้ หรือเอ่อเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้บ้างค่ะ